หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินโฉนดครุฑแดง เอกสารสิทธิ์นสสี่จ จำนวน หนึ่งร้อยเก้า ไร่ มาเสนอขายราคาถูกๆค่ะ เพียงไร่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เป็นที่ดินที่เหมาะกับการปลูกพืชไร่นะคะ เดิมมีการปลูกอ้อยและมันสำปะหลัง ลักษณะดินดี มีทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ โดยที่ดินอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักประมาณ สามร้อย เมตร และในแปลงที่ดินนะคะ ก็ยังมีทางเชื่อมระหว่างแปลงที่ดิน และทางเชื่อมภายในแปลง ซึ่งเป็นของเจ้าของท่านเองค่ะ รอบๆแปลงนะคะ ยังมีวิวเขาหลายลูกสลับกัน ให้บรรยากาศที่ดูแล้วสบายตา สำหรับนายทุนท่านใดที่สนใจซื้อแล้วปล่อยเช่า รับรองว่ามีผู้เช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับอบต.วัดและโรงเรียนประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ สิบแปด กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทค่ะ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดชมได้ทุกวันนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วฝากกดติดตามช่อง เพื่อจะได้นำเสนอแปลงใหม่ๆในโอกาสถัดไปไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ